เรามาถึงดอยปุยกันแล้วนะครับ หลังจากที่เรา
เออสวย
โอ้สวยงามมาก
มีดอกพญาเสือโคร่งด้วยนะ
ครับ
อย่างสวยนะ
ครับ งามมาก เขารอลบนั่นไหนใช่ไหมเออสายตาดี ภาพออกมาเขารู้ว่าอากาศดีเลย
อ่ะคุณพ่อฐาน5 4 3 2
เป็นอะไรที่ ที่บังกลาเทศ ก็เลยเป็นลูกโคราช เออ นี่ไง นู่นไงถ้าพวกคุณมองด้วยสายตาเปล่าพวกคุณก็จะเห็น ที่พัก แบบ สวยงาม เขาเรียกอะไรล่ะ สองยุคผสมกันนะครับระหว่างธรรมชาติกับยุคนาโนไมโครชิปนะครับ สวยงามมากผม มาก หวังว่าคืนนี้ผมจะพักที่นี่ดูแล้วบรรยากาศมันน่าจะดี work เนื่องจากผมจองตรงนี้ก็ไม่มีใครกล้ามาเพราะผมไม่ได้ใส่แมสนะครับ ไม่เป็นไรหรือว่าผมจองเลยแล้วก็กัน ศาลานี้เป็นของข้า เราอยู่กันร่วมอาทิตย์เลยครับที่นี่ และแล้วผมก็เจอแล้วครับ ผมเจอแหล่งน้ำแล้ว ขอพักกระท่อมกลางทาง นี่ไง โอ้โห ไม่รู้ใครทิ้งผ้าอนามัย ผมดูแล้ว <laughs> ผ้าอนามัยนะครับผ้าปิดปาก อนามัยคือกัน นี่ผมเจอเทคโนโลยี ล้ำสมัยอีกแล้วนะครับ มันคือเทคโนโลยีสมัยใหม่ที่สุดที่ผมเห็นมา นี่คือผลงานของอีลอน มัสก์นะครับ ถ้าผมไปนั่งขับนี่มันจะมีปัญหาหรือเปล่า อาจารย์ ผมเจอยานของผมแล้วนะครับมันล้ำจริงๆ จากดูแล้วระบบรีโมทคอนโทรล ผมดูแล้วน่าทึ่งมากนะครับ ที่ผมนั่งนี่มันเป็น ไฟเบอร์อย่างดี อันนี้เป็นเกียร์ออโต้นะครับ รู้สึกพวงมาลัยก็ไม่มี แล้วผมจะบังคับยังไงไม่เข้าใจ คุณลองนึกดู ผลงานของอีลอน มัสก์นะครับ ขอบคุณ เทคโนโลยีมาก ความสามารถของผมส่วนตัว โอ้โห ถ้าผมไม่เก่งจริงผมไม่สามารถโดดได้แบบนี้ แต่ว่ามันจริง เป็นอะไรที่ ในชีวิตผมนี่ไม่เคยลำบากแบบนี้มาก่อน นี่ไง โอ้โห มาต่อเลยครับ เอาต่อไป ลุย อะไร ผมดูแล้ว มันน่าจะเป็นมะกรูดนะครับ ทำไมมะกรูดเป็นมะนาว ทำไมใช่มะนาวก็มะพร้าว ส้มโอ ฟักแฟงชัยโย เหนื่อยแล้วกู มา ได้ยินเสียง พวกคนเจียวเจ้า เขาทำอะไรกัน จบภารกิจแล้วตอนนี้ผมก็ ออกแล้วนะครับตอนนี้ มีความสุขมากก็ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพ ที่นี่ม่อนแจ่มนะครับ แต่ผมยังไม่จบทริปนี้นะผมต้องไปที่อื่นอีกนะครับ มีที่ เที่ยวเยอะเลย ตอนนี้รู้สึกว่า จุก เดินได้ นี่ไง เจอแล้วครับ จ้า ไหน เพื่อนพี่เหรอ ใครวะ นะโอ้โหตกใจเลยผมเจอเพื่อนอีกแล้ว ผมปลอมตัวมายังเจอเพื่อนอีกเหรอ ปั๊บซะ ไม่น่าเชื่อนะครับสิ่งที่เกิดขึ้น สวยตรงนู้นสวยมากเลย อาจารย์จักหน่อยเพียง รู้ไหมผมทำอะไร ผมก็ไม่รู้เหมือนกันผมทำอะไร